สวัสดีค่ะ มีรถขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ราคาไม่แพงนะ Mitsubishi Lancer 1.6 GLX เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้น ขายถูกสุดๆเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมาก ๆ เลยนะคะ Mitsubishi Lancer 1.6 GLX นะคะคันนี้เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้น ขายเงินสดเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะ พวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ออโต้ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เครื่องเสียง JVC นะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ รถน่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นราคาไม่แพงนะคะ 139,000 บาทเท่านั้นขายถูกสุดๆเลยนะคะ ใครๆก็เป็นเจ้าของได้นะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะ แม็กลายสวยต่างหากค่ะ น่าใช้ค่ะ สภาพดีนะคะ มาทดลองขับดูได้เลยนะคะ แอร์เย็นขับดีเบาะนิ่มสุดๆเลยค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถเก๋งนะคะซีดาน 4 ประตูเกียร์ออโต้ราคาไม่แพงเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาต่อรองได้ด้วยนะ มาดูรถให้ชอบก่อนมาลองขับมาทดลองขับได้เลยนะ อยากให้ลูกค้าได้รถสภาพสวยๆไปใช้ค่ะ แม็กก็ลายสวยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเป็นเครื่องยนต์1,600เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถเก๋งสภาพสวยๆนะคะ ราคาเบาๆ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi Lancer 1.6 GLX เกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ